สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าบ้านโสกแมวนะครับ บ่าวนิดนี่กับมื้อนี้กับบ่แม่นว่าสิมาเว้าอัน เรื่องทั่วไปนะครับสิเว้าเกี่ยวกับวิชาการของการกรีดยาง การชักเท้าหรือแม้แต่กระทั่งการกรีดยางอย่างไรให้ได้น้ำยางมากที่สุด และก็ให้เกิดความสูญเสียต่อต้นยางให้น้อยที่สุดนะครับ อันดับแรกผมจะขอพูดอย่างนี้เลยนะครับ ว่าต้นยางพาราของเราเนี่ยจะมีอยู่ 4 ชั้นนะครับ เปลือกยางเนี่ย ตอนแรกนี่คือชั้นแรกนี่คือเปลือกเฉยๆนะครับ ถัดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น เปลือกทรายนะครับ ถัดเข้าไปคือจะเป็น ชั้นของท่อน้ำยาง แล้วก็ลึกเข้าไปถึงจะเป็นของ เยื่อเลี้ยงหรือว่าเนื้อเยื่อนะครับ เยื่อเจริญอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้การกรีดยางเนี่ย จะกรีดแล้วให้ได้ผลผลิตมากที่สุด แล้วก็เสียหายน้อยที่สุด สำหรับต้นยางนะครับ ผมจะพูดต่อไปว่าทำไมเราถึงต้องให้เสียหายต่อต้นยางน้อยที่สุดนะครับ คือยางของเราเนี่ย ตามหลักวิชาการเราจะบอกว่ายางของเราเนี่ย เราจะกรีดไม่ใช่ว่าแค่ 30 ปีตามหลักวิชาการ 25 ปีนะครับ ถ้าเราดูแลได้ตามที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ อายุของต้นยาง ยาวกว่า 30 ปีแน่นอนนะครับ 1การดูแลเรื่องปุ๋ยนะครับ เราต้องใส่ปุ๋ย บางคนอาจจะบอกว่าเป็นปุ๋ยผสมสูตร NPK อะไรเยอะแยะ นะครับ แต่ของผมนะครับ 15 สูตรเสมอนะครับ เป็นปุ๋ยที่ว่าไม่ใช่ที่ว่าเกรด ต่ำนะครับ เป็นเกรดดีไปเลย แล้วก็ 1 ไร่ ต่อ 1 กระสอบต่อปีนะครับ หมายความว่า ต้นฝน เราใส่ 25 กิโล ปลายฝนเราใส่อีก 25 กิโลใน 1 ต้นนะครับ อันนี้คือการดูแลเรื่องปุ๋ยนะครับ ต่อไปการกรีดนะครับ การกรีดยางเนี่ย ต้องกรีดจำได้ไหมครับว่ายางเรามี 4 ชั้นเปลือกยางนะครับ เราต้องกรีดแค่ตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ กรีดจาก ซ้ายมาขวาเพื่อให้ตัดท่อน้ำเลี้ยงได้มากที่สุด และน้ำยางออกมากที่สุด กรีดลงลึก ความบางความลึกความหนานะครับ แค่ 2.5 มิล นะครับ และก็เวลาที่เราจะกรีดคือ อากาศที่เหมาะสมนี่ต้องเป็นอากาศที่ มีความเย็นนะครับ อากาศร้อน ยางก็ไม่ค่อยออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นทางอีสานนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนอากาศปกติเนี่ย เราก็จะกรีดอยู่ประมาณสัก ตี 2ตี 3ตี 4นะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวบางทีเราจะขยับมากรีดตั้งแต่ช่วง6 โมงเย็นก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นหน้าหนาว นะครับ การกรีดก็ เราต้องดูนะครับ วิธีอย่าให้เลย อย่ามือหนัก เราต้องรู้ว่าอย่าให้ถึงแก่นนะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นไปเราก็ต้องทาหน้ายางด้วย สารรักษาหน้ายางหรือว่าฮอร์โมนนะครับ ถ้าทำแบบนี้ยางเราก็ จะใช้ได้ยาวนะครับ นานแล้วก็ต้นยางมีราคานะครับ ขายได้ราคา ผมเคยขายแล้วนะครับ 22 ไร่ผมขาย 1 ล้านบาทนะครับ ต้นยางขนาด วัดรอบต้นก็ประมาณสัก 160 150 เซนนะครับ ไม่เล็กนะครับ ผมปลูกยางไม่เล็ก แต่ทุกวันนี้ตามที่ผมเห็นก็ไม่ใช่ว่าจะพูดให้กับ FC นะครับ ที่กรีดยางเนี่ย กรีดยางต้นเล็กนะครับกรีดยางต้นเล็กทำให้ยางต้นไม่ใหญ่ นะครับ พอยางต้นไม่ใหญ่ อยากได้ราคาสูง อันนี้ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ผมจะให้ดูว่าการชักเท้าเป็นยังไง การกรีดยางเป็นยังไง ตามมาดูเลยครับ ดูตัวอย่างนะครับ
พวกยางใหญ่เขาก็ต้องขีดยางหนาแน่ได้
ชักบ่ไหวนี่มีอันน้ำถ่วมมีดได้ครับเว้ย โอ้โห
ก็จะติดแต่เยาะไว้
คือพ่อใหญ่พี่หนอแม่ เอายางต้นเอาต้นบะหมี่มากรีด
ฝีมือระดับสสนะครับกรีดยางวันนี้นะครับกินนิดกินนิดนะครับกินนิดนิด แต่ว่าดู น้ำยาง สุดยอด นะครับหน้านี้เป็น ยางยาวเนาะครับเนาะดังหนายาวทั้งซี่ แล้วจะถามว่าให้เดี๋ยวให้สส.เจ็กว่าก่อนว่าเขาต้องกว่าจะสุดหนาเนี่ยต้องชักเท้าด้วยเนาะ
ถ้าเป็นยางส่วนมากการชักเท้านี่เขาจะชักเท้าในอันยางแบบเปิดเครื่องลำต้นนะครับ ถ้าแบ่งสามหน้าสี่หน้านี่มันกับบ่มีจังหวะสักเนาะครับเนาะกลางแบ่งลำต้นมันก็ยาวเนาะครับเนาะเขาสิขีดจะมาเอ็นตัวนี้มันบ่ได้ครับ มันก็ต้องเป็นการชักเท้าถอยหลังขึ้นมาชักเท้าถอยหลังขึ้นมาขึ้นมาจนมาฮอดพี่ มันก็กัดขีดมันก็สิแบบว่าละเอียดขึ้นมาถ้าเฮาใส่แบบเอ็นมาเอ็นมาแรกๆกรีดดีอยู่เฮายืนได้ที่แต่แรกๆมันกรีดเทิงดีแต่มาฮอดจังหวะนี้จ่อเขาจ่อเขาเจ้าก็จะกรีดยางบ่ละเอียดบ่เนียนหรือว่าบ่
การชักเท้านี่ก็ทำให้เป็นการขยับตัวไปในตัวคือเขาต้องขยับ
เออครับ ขยับโตให้มันจังหวะมันเหมาะกันกับ
นะครับ
จังหวะมันเหมาะกันเหมาะให้มันเหมาะทุกเวลานะครับให้มันลงโตทุกเวลาบ่แม่นว่า มาฮอดพี่แล้วจ่อเข้ามานี่แล้ว
ไปบ่เป็น
ไปบ่เป็นเลยมันก็เฮ็ดให้กรีดบ่ถึงบางทีก็กรีดบาด
นะครับ แล้วเดี๋ยวสำหรับตัวนี้นี่ผมจะให้ดูการชักเท้านะครับสิ บ่ให้เบิ่งอันหน้ายางเนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเราเบิ่งตัวอย่าง
พอขี่มาสักพักเขาก็ เข้าหลังถอยหลังนี่ครับ พอขี่มาอีกเข้าถอยหลังมานี่ นี่ครับ นี่ครับพอเราสิมาสุดอยู่จังหวะเดิมนะครับเพื่อเข้ามาสุดอยู่จังหวะเดิมนี่มันจี แมทกันกับจังหวะเขากรีดยางครับ
มาเบิ่งยางอันบัดนี้ครับมาเบิ่ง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 เบิ่งเนี่ยยางนะไหลอยู่ปับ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 
ปล่อยเบอร์ใหญ่ก็3 มีด 4 มีดเต็ม
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ การดูแลต้นยางการกรีดยางการชักเท้า เทคนิคการกรีดยางยังไงให้ได้น้ำเยอะนะครับบ่าวนิดได้บอกในต้นคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอเอาใจช่วยเกษตรกรนะครับชาวสวนยางทุกๆท่านนะครับ ราคายางตกต่ำนะครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจของโลกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ